โอ้มานปลาโจก พุ่น หอยเป็นทรายพุ่น ปลาโจกปลาโจกปลาเพาะปลาย่าง นี่ตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง อุ้ย มันขนาดพุ่น ตัวนี้มีแต่ปลาเพาะล้วนๆเลย เอ๊ะ เป็นผัวเป็นพวง อู้ย ซ้ำชีซอย ซอยปลาโจกซอยปลาโจก มานมานนี่มานแล้ว ฝากติดตามไปเด้อเพียงเด้อ
ไว้ผู้ใหญ่พาเมื่อ